สวัสดีครับ พบกับผมนนท์จาก CCP Premium Car อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Mercedes-Benz SLK 200 AMG นะครับ เจ้า Roadster Car คันนี้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะ ไม่ว่าคุณจะขับไปทำงานขับไปเที่ยวไปจีบสาว หรือจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังได้นะครับ ไปดูด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะครับ กันชนหน้าเป็นแบบ AMG พร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุด กระจังหน้าชั้นเดียวตัดกับโครเมียม และมีโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ตรงกลาง เพิ่มความสปอร์ตและดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ดูในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟซีนอน ไฟอัจฉริยะ ซึ่งลำแสงของเขาจะเลี้ยวหมุนตามการหมุนพวงมาลัยของเราได้นั่นเองครับ และยังมีไฟ Daytime Running Light LED มาให้อีกด้วย ต่อมามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ เริ่มจากล้อก่อนเลย ล้อจะเป็นล้อ AMG นะครับ ขนาด 18 นิ้ว มาคู่กับยางมิชลิน Pilot Sport 4 ยางหน้าขนาด 225 40 ZR18 ยางหลังขนาด 245 40 ZR18 นะครับ ที่เขาให้ล้อใหญ่ขนาดนี้และยางหน้ากว้างขนาดนี้เพื่อเพิ่มการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ยังมีครีบตกแต่งที่ด้านข้างเพิ่มความสวยงามดูดุดันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญเลยเขาเพิ่มในเรื่องของ aerodynamic ให้รถนั้นสามารถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างเขาก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากเลย กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจทรงน้ำเต้า ถ้าเราไม่อยากหยิบขึ้นมากดใช่ไหมครับ ก็เก็บไว้ที่ตัวแล้วก็จับเพื่อเปิดได้เลย นี่ หรือจะแตะเพื่อล็อกก็ได้นะครับผม มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟ LED พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย มาดูในส่วนห้องสัมภาระกันนะครับผม เราก็สามารถเก็บของไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะไม่คิดจะเปิดหลังคาอยู่แล้วเราก็ นี่ขยายตรงนี้ให้มันเก็บของได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับผม ด้านล่างของเขาก็จะเป็น ล้ออะไหล่ นั่นเอง มีชุดปฐมพยาบาลอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าใครคิดจะเปิดหลังคานะครับ ก็ต้องปิดอันนี้ก่อน เพราะว่าเวลาเราปิดหลังคาปุ๊บหลังคาเขาจะอยู่ตรงนี้ ส่วนข้างล่างนี้เราก็เก็บของได้ปกติเลยครับผม ไปดูภายในรถกันครับ นี่เลย แค่เปิดรถมาก็จะเจอ scuff plate มีไฟด้วย ภายในของเขาก็จะมี ambient light ตรงประตูกับตรงคอนโซลกลางนั่นเองครับผม สตาร์ทแล้วนะ นี่พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัย AMG พอท้ายของเขาถูกตัดไป มันทำให้ดูสวยดูสปอร์ตแล้ว มันยังทำให้เราขึ้นลงรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เวลาเราจับพวงมาลัยมันก็สบายกว่าด้วยครับผม มาพร้อมกับ Cruise Control พร้อม Limit Control มี Paddle Shift แล้วก็อันนี้ก้านไฟเลี้ยวนั่นเอง แล้วก็มีก้านปรับพวงมาลัยไฟฟ้าครับผมเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคนขับและคนนั่งนะครับ มาพร้อมกับ Memory Set 3 ตำแหน่งเลยนะครับผม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพื้นฐานคันนี้มีมาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navigator Bluetooth FM เซ็นเซอร์รอบคัน มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดหลังคาขับรถ คุณก็ยังสามารถได้รับเสียงดนตรีครบทุกอรรถรสแน่นอน เกียร์ของเขานะครับ จะเป็นเกียร์ 7 speed นะครับ สวยงามมาก มีโลโก้เป็นตรงนี้ด้วย ในส่วนของโหมดการขับขี่คันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ มี Sport Manual และก็ Eco ครับผม นี่ที่สำคัญเลย อันนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง
ตากล้องครับช่วยปิดประตูหน่อยครับ ขอบคุณตากล้องมากพระเอกของเรามาแล้ว
นั่นก็คือปุ่มเปิดหลังคานั่นเองครับ
หล่อมาก เท่มาก ใครที่อยากขับรถไปทำงานแบบเปลี่ยน feeling ตื่นตี 5ออกจากบ้าน อยากรับ อ๋อ อ๋อเอากระจกลง โอเคครับ
สำหรับใครที่อยากเปลี่ยน feeling ในการไปทำงานนะครับ ตื่นตี 5ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30ผมขอแนะนำเจ้าคันนี้เลย เปิดรับลมหนาวแต่เช้าไปเลยครับผม ส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบขนาด 1.8 ลิตร จับคู่กับเกียร์ 7 สปีด 7G Tronic Plus ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดที่ 270 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียงแค่ 7.2 วินาที อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์คันใหม่ เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะใช้ไปเที่ยวในวันหยุดยาวที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz SLK 200 AMG คันนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,450,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้ปี 2011 นะครับ จดทะเบียนปี 2014 ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ CCP Premium Car ครับผม หรือใครสนใจอยากโทรสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้เลยครับ สวัสดีครับ